จ้ะ ตำละเอียดแล้วเราก็มาใส่บักขนุนนะคะ บักมี่ ต้มเปื่อยดีเทิงจ้ะ มันอ่อนดี แม่ยูโรบ่ค่อยมักตรงกลางมันปานใด ต้มใส่น้ำปลาร้าเลยเด้อจ้ะเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ ยกขึ้นก็เปื่อยแล้วจ้ะเด้ ต้มเปื่อยดีเทิง ผู้มักเปื่อยก็เปื่อยนะจ๊ะ ผู้บ่มักเปื่อยก็ต้มบ่เปื่อย แต่แม่ยูโรมักเปื่อยๆ ใส่เม็ดมันนำจ้ะ มันสิได้มันๆ แล้วก็ยั่ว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  เอาปลาทูใส่เลยได้จ้ะ ปลาทูใส่เลย ระวังก้าง บอกใครหึ บอกเจ้าของติหึ ใส่ผักนะคะ คนโคเลโคเลโคเลค่ะ โคเลโคเล จ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ไป เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่โต๊ะกินข้าวนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องยูโรมีตังค์คือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ช่วงแซ่บซี้ด มื้อนี้กับเมนูบ้านๆ จ้ะ ตำซุปขนุนจ้ะ หรือว่าซุปบักมี่บ้านเฮาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ผักเคียงกะมีถั่วฝักยาว ผักกาดดอกลวก แล้วก็สะเดาลวกจ้ะ แล้วก็จะมีคอหมูย่าง ปลาทู เป็นของเคียงแล้วจ้ะเนาะ มา มาจ้ะ มา ก่อนสิมากินนำกันกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นแรงใจให้ช่องยูโรมีตังทางช่องยูทูบด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปนะจ๊ะ แล้วก็ช่องยูโรมีตังแฟมิลี่ทางเพจเฟซบุ๊กด้วยจ้ะ มา มาจ้ะ บัดนี้ มา
มาเด้อครับ มาเด้อ มาเด้อครับ
ยายสิหนีก่อน
ใส่ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
พ่อยูโรหิวหลาย พ่อยูโรอยากซิมว่าซั่นว่าฝีมือแม่ยูโรสิเป็นจั่งใดว่าซั่น
ซุปหยังเนี่ย
ซุปบักมี่ ซุปบัก โอ้ย ซุปคุณมี่
โอ้
มาจ้ะมา กล่องข้าวกล่องบักใหญ่ที่นึ่งให้เบิ่งกะจ้ะ พู้นน่ะ พ่อยูโรเพิ่นกินข้าวสวยจ้ะ ข้าวเจ้า แม่ยูโรนี่ คันอาหารแบบนี้แม่ยูโรต้องกินข้าวเหนียวจ้ะ ลูกอีสาน
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
นี่แซ่บแท้บ่เนาะ
แซ่บเนาะ
เบิ่งสีหน้าดู
ครับ ครับ
มาจ้ะมา
บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้กินอีก
คุยคำใหญ่ๆ ผักสะเดาขมๆ เข้ากันคักเนาะจ้ะ
ได้บักมี่มาแต่ไส ซื้อตลาดปะ
ได้บักมี่จากรถพุ่มพวง อยู่กรุงเทพฯก็มีรถพุ่มพวงด้วยจ้ะ
กับข้าว กับข้าวเนาะ <laughs> พอยูโรเลิกงานมาก็ได้กินเลยไหม แม่ยูโรเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่า
มาบ้านยามใดก็บ่นแต่หิวข้าว หิวข้าวแล้วจ้ะ จักไปเฮ็ดงานจั่งใดบุ มากินหยังจั่งใดบุ
ใส่พลังงานหลายเนาะ
ข้าวก็ห่อไป ห่อเลี้ยงเขาเนาะ กินสามคนก็บ่เบิดแล้วจ้ะ ห่อข้าวแต่ละมื้อ ลูกสาวก็อยากกิน เอาถั่วให้ลูกสาวมาแล้ว
ผักสะเดาครับผม น่าจะผักสะเดาเนาะ
เอายูโร ยูโร เอาเนี่ย ต้องจ้างเขาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเขาสิมากวน คอหมูย่างนี่แม่ยูโรก็บ่ได้เฮ็ดดอก ซื้อเอาจ้ะ
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ผิดถูกจั่งใดก็ติชมมาใต้คลิปได้เลยนะครับ จะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงช่อง อยากจะเฮ็ดคลิปดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ผักสะเดาคือหวานแท้
หวานจ้วงๆ เลยเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มันก็บ่ขมปานใดเด้อเนาะ
ก็ยังว่าหวานเนาะ เอาปลาทูบ่ แกะให้
เอาไข่ปลาทู หวานอันใหญ่แท้
ใส่ไข่มัน ยกเลยปะ หมูย่าง หมูย่าง
แม่ยูโรมากินท้องปลาเด้อจ้ะ พุงปลา เขาว่า นายพรานเคยกินหัวว่าซั่นจ้ะ แม่นเด้เนาะ เพิ่นว่านายพรานต้องกินหัวว่าซั่น
ข้อยมักกินหัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมื้อหลังสิเอาหัวปลาหลุดมาให้
<laughs> ปานพ่อตาลูกเขยมันติ
เป็นนั่นน่ะเนาะ
ยังไงเนาะทางบ้านพี่น้อง หนาวบ่ จังว่าหนาวหรือว่าร้อน หรือว่าฝน
ทั้งสามอย่างใช่ไหมบ่จ้ะ
ตอนเช้าหนาวแม่นบ่ ตะเว็นมาฮ้อน ยามแลงฝนตกไหม
แต่ประเทศไทยก็มีสามฤดูด้วยล่ะ
สามฤดูก็สามฤดูคักโพด
อ๋อ มันต้องมาพร้อมกัน มันก็เสมอกัน มันถึงจะได้เปรียบกัน โอ้ แซ่บจ้ะ ถ้วยนี่ก็ดิ้นได้เนาะ น้องแนง น้องแนง
หามันบ่สับ บ่สามัคคีกัน
บ่สามัคคีกันเนาะ นี่ก็บ่แซ่บสู่สารโลจันทร์อากาศทั้งหมด โอ้ย ม่วนใจ ม่วนใจ สดชื่นหากินได้
กินข้าวบ่สุภาพบ่อิหยังจั่งใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ตามภาษาเนาะ เดียวๆ เลยเนาะ บ่ได้ปรับแต่งปรับปรุงแต่งเติมอิหยังเนาะ เป็นแบบไหนก็แบบนั้น
มันก็มีหลุดแน่เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
บางทีมันก็ลืมตัว มันก็แซ่บ แซ่บ
ของแซ่บมันบ่ปานนี้ให้ไปไหนเนาะ
นั่นเนาะจ้ะ
เพิ่นมารับไปแล้ว แซ่บแซ่บ
ขาดสะระแหน่แล้วจ้ะ
ปลาทูนี่ก็แซ่บแล้วเนาะ บ่เค็ม
มันก็สมราคาเพิ่นนั่นล่ะ ยิ่งเป็นวันศุกร์แล้วจ้ะ โอ้ย
ศุกร์แห่งชาติ
ผักนี่ก็เจ้าของปลูกเองนะจ๊ะ
สวนน้อยๆ สวนข้างบ้าน
พอได้กิน ลูกสาวก็มากินผักดีดีจ้ะ
บักถั่วเลยมักหลาย โดดบักเงา ซื้อมาไอ้กำหนึ่งให้กินกับเบิดกำหนึ่งนะครับ
เบิดกำหนึ่งจ้ะแทะเปลือกออกกินแตะเม็ดทั่ว
บักแตงให้กันเนาะบักแตง
หมักแตงก็แทะกินแตะเม็ดจ้ะ ถ้าเป็นผักกาดขาว ก็จะกินแตะก้านแทะใบออกบ่เข้าใจที่ไหนนะ
อิ่มเนื้อได้ไหม
พอยูโรอิ่มแล้วอ่ะค่ะแม่ยูโรกับพี่อิ่มเหมือนกันนะจ๊ะคำสุดท้ายมัน
คำสั่งลา คำสั่งลาไอ้พี่น้องตุ้ยๆเลย
อีสานเหนือกับอีสานใต้จ้ะเจอกันกับเมียกับข้าวเจ้า
มาพอกันได้ยังไง
จ้ะ มุดน้ำจิตตัวมาพ่อกันเลยบุ เฮ็ดกับเขาวนิดนึงเลยต้อง
เห็นกันบนรถสองแถวครับพี่น้อง
ท่านอยากกินไอ้ข้าวเหนียวก็ต้องหุงข้าวเจ้าน้ำตาล เขาเริ่มบ่ค่อยได้เฮ็ดข้าวเหนียวกันเลย
พอกันบนรถสองแถวมันดิ
อิ่มแล้วเด้อจ้าบัดนี้ก่อนสิจากกันมื้อนี้ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ช่องยูโรมีตังแฟมิลี่ทั้งเพจ Facebook แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งช่อง YouTube ยูโรมีตัง NP นะจ้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ามื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าพ้อกันมื้อหน้ามื้อใหม่ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย